สวัสดีครับสวัสดีชาว U2T for BCG ตำบลเทพรักษาทุกท่านนะครับ วันนี้ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ บ้านอามุยตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์จะพาท่าน ผู้ชมนะครับ จะพาท่าน สมาชิกทุกท่านนะครับนะมาดูนะครับนะ ผลผลิตทางศูนย์เรียนรู้นะครับที่กำลัง นะออกดอกออกผลอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ นี่เลยนะครับนะถั่วฝักยาวนะครับ นะลายจักรพันธ์นะครับนะลายจักรพันธ์เบอร์1นะครับ นะก็กำลังออกผลผลิตนะครับนะนี่ นะครับสวยมากเลยนะครับ สวยงาม นะครับนะนี่ก็ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับนะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแนว เชิงเกษตรผสมผสานนะครับนะ ท่านก็จะเห็นว่าทางเข้านะครับนะทางเข้า แม้แต่ทางเข้าของเรานะครับนะก็มี ของกินแล้วนะครับนะโซนทางนี้นะครับนะก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ สีม่วงสิรินธรเบอร์1นะครับนะสิรินธรเบอร์1นะครับนี่ก็เป็น ถั่วพระราชทานนะครับจาก กรมสมเด็จพระเทพนะครับนะที่ท่านพระราชทาน นะครับให้กับทางศูนย์เรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริบ้านอามุย นะครับนะก็ นะครับทางศูนย์เรียนรู้นั้นก็ได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ ชุมชนนะครับ แล้วก็กลุ่มเกษตรกรที่สนใจ นะจะมาศึกษานะครับ นะดูงานนะครับนะก็ ใช้หลักการประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุดนะครับนะก็ แล้วก็บริการที่จุดเดียวนะครับนะบรรยากาศ นะครับนะแนวเกษตรผสมผสานนั่นเองนะครับ นะแล้วก็มี หลากหลายสายพันธุ์นะครับที่ทาง ศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นได้ ทำการปลูกนะครับ นี่ก็มาดู อีกผลผลิตหนึ่งนะครับ ที่ลูกดกมากเลยนะครับนะนี่ก็จะเป็น ฝรั่งพระราชทานนะครับนะฝรั่งพันธุ์ แตงโมนะครับ โอ้โหนี่เลยนะครับนะผลผลิต ดกมากนะครับนะก็ข้างในเนื้อก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกับ แตงโมนะครับนะนี่เป็นพันธุ์พระราชทานนะครับนะนี่พันธุ์พระราชทาน นะครับนะจากศูนย์จักรพันธ์เพ็ญสิรินะครับ นะจังหวัดสระบุรีนะครับ นะแล้วก็ โซนนี้นะครับนะเป็นถั่วฝักยาว นะครับนะพันธุ์สี ม่วงสิรินธรเบอร์1นะครับนะ นี่เลยนะครับนะจากศูนย์จักรพันธ์เพ็ญสิริ นะครับนะนี่ครับ ถั่วฝักยาวพันธุ์สีม่วง เบอร์1เป็น พระราชทานนะครับ นี่กำลัง ให้ผลผลิตเลยนะครับ สวยงามมาก นะครับนะก็ ฝากกลุ่ม BCG ตำบลเทพรักษานะครับนะก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ นะครับนะสำรวจได้นะครับนะก็ คลิปนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ